แกมันนางงูพิษ ฉันจะไปบอกทุกคนว่าแกโกหก แกร่วมมือกับพี่สิงห์ คิดจะหักหลังนายหัว
เอาเลย บอกเลย ฉันจะได้บอกกัน ว่าแกคือคนของไอ้สิงห์ที่ถูกส่งเข้ามาล้วงความลับ แล้วมาคอยดูกัน ว่ากันจะเชื่อฉัน หรือเชื่อแก อีผักกา จำใส่กะลาหัวไว้ ถ้ายังอยากอยู่ที่นี่ต่อ ก็อยู่เงียบๆแล้วฟังคำสั่งฉัน เพราะถ้าฉันไม่พอใจขึ้นมา คนอย่างไอ้สิงห์ก็ช่วยอะไรแกไม่ได้หรอก